สวัสดีครับคุณหนู ถึงเวลาดูกล้วยหอมจอมซนแล้วครับ
เอมี่เข้านอนดึกมากเมื่อคืน และในตอนเช้าเธอจึงง่วงนอนอย่างมากเลยค่ะ
ตื่นได้แล้วเอมี่ไม่เอาหน้าเช้าแล้วตื่นสิ
โอ้ยยังไม่เช้าสักหน่อยฉันยังง่วงนอนอยู่เลย
นี่ตื่นเร็วนะเอมี่ได้เวลาตื่นแล้วนะ
โอ้ยฉันลุกไม่ไหวอะค่ะฉันยังไม่ตื่นเลยอะ
เธอเนี่ยเป็นหมีเท็ดดี้ที่ขี้เซามากๆเลยรู้ไหม
ไม่เอานะหมีเท็ดดี้ขี้เซาพวกเราจะไปชายหาดกับกล้วยหอมกันวันนี้
ฮะชายหาดโอ้
โอ้ย
ย
อย่างน้อยก็ทำให้เธอตื่นได้นะทีนี้คงจะไม่ง่วงนอนสับประงกอีกแล้ว
อ๋อโอ้ย
แม้กระทั่งที่โต๊ะอาหารเอมี่ก็ยังคงง่วงอยู่
เฮ้ยเธอทำอะไรอะเอมี่
เอมี่เธอกำลังรินชาใส่ในซีเรียลนะ
โอ้ฉันนึกว่าเป็นนมซะอีกอะ
ไม่เป็นไรหมีเท็ดดี้ขี้เศร้า เอานี่เอมี่ถ้วยใบใหม่ของเธอเอมี่
เอมี่
โอ้ยขี้เศร้านั่งสับประงกอีกแล้วดูสิห้อย
เอมี่
อะไรเหรอเออฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยหมอนี่แข็งจังเลย
ก็แข็งนะสิก็เธอหลับไปบนโต๊ะ
รีบกินอาหารเร็วก็เถอะเอมี่กล้วยหอมน่ะคงไปรอที่ชายหาดกันแล้วตอนเนี้ย
กล้วยหอมจอมซนมาถึงชายหาดเรียบร้อยแล้วและกำลังวุ่นกันน่าดูเลยค่ะ
อ่าฉันจะปักร่มหาดตรงนี้นะ
โอ้ดีมากบีสองแล้วเน็ตวอลเลย์บอลตอนนี้อยู่ไหน
อ๋อเน็ตวอลเลย์บอลควรอยู่ที่เอ่ออยู่ที่
เออตรงนั้น
ตรงนี้นี่ <laughs> เอาล่ะฉันจะไปอยู่ตรงนี้นะบีหนึ่ง
งั้นฉันก็รออยู่ตรงนี้นะบีสองนะ
อ่าดึง
อ่าดึงตึงๆหน่อยนะอ่าดึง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 อ่าได้แล้ว
ขึงขึงขึงไว้ขึงไว้นี่ไง เอาละโอ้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 ระวังฉันช่วยนายเองบีหนึ่งบีหนึ่งโอ้โอ้โอ้อ่าอ่าละอ่าละดึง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 ฉันว่าเราต้องหาก้อนหินมาวางรอบๆโคนเสานะ
โอ้ขอบใจขอบใจบีสองขอบใจ อ่ะอ่ะอ่ะระวังนะระวังนะ ก็ดีนะ มีหินก้อนเล็กๆตรงนี้นะบีสอง
ใช่ใช่อ๋อฉันไปเอาเองอุ๊ยโทษที
ว้าวหล่นอีกแล้วเบื่อจังเลย
โถเบื่อจริงๆเลย
สวัสดีกล้วยหอม
เออสวัสดีหมีเท็ดดี
อ๋
้
ให้ช่วยมาฮะ
อสวัสดีจ้า
เอ้ยไม่ต้องห่วงนะกล้วยหอมถ้าเราช่วยอะไรได้ก็บอกมาเลย
ให้ช่วยเปล่า
เออดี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 
นะ เอาล่ะ
เรา
นี่ไง
ฉันจับนี่ไว้ให้แล้ว
นี่ไง โอ
ฮะ
กั้น
เอาละ ไม่มีปัญหาเลยคราวนี้บีหนึ่งเนาะ
ไม่มีปัญหาจริงๆนะบีสองนะ
ใช่ง่ายง่าย
เอาล่ะทีนี้เราก็เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันได้แล้ว
เย
อ๋อเดี๋ยว้ก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเอมมี่อยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ
โอ้นั่นสิ
อะเธออยู่ตรงนั้น
เออ ไหน
ฮะ
อ้อ
โอ้ตายละโธ่
โอ้ย
อื
เฮ้ย
ม โอ้ยเป็นไร
เอ๋ย
หลับอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
นั่นน่ะ
อืม
เอมี่
สิ หลับไปจริงๆด้วย
จนดูง่วงนอนนะเนี่ย
บีสอง
ฮะ เอาไงเอาไงเอาไง
นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เธอดูเหมือนจะสามารถนอนได้สักร้อยปีเลยนะบีสอง
ขี้เกียจนะ
เหมือนกับเจ้าหญิงนิทราเลย
อ่ะหรือไม่ก็หมีนิทรา
งั้นเหรอ
เออ
ยุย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 
เอ้ย
เฮ้ย
ยุย
นายคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
กำลังคิดอยู่นะบีสองได้เวลาแกล้งหมีแล้ว
ได้เวลาแกล้งหมีแล้ว
ยังไง
กล้วยหอมและหมีเท็ดดี้ได้สร้างปราสาทขึ้นรอบๆเจ้าหญิงนิทราเอมี่
ตอนนี้เอมี่ก็ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจริงๆเลย
โอ้ทรงพระเจริญเจ้าหญิงนิทรา
อ่า ทรงพระเจริญเจ้าหญิง เล่นงี้สนุกดีนะเจ้าชายบีหนึ่ง
สนุกมากเลยนะเจ้าชายบีสองแต่ว่าน่าเสียดายที่เอมี่ไม่ได้เห็นมันนะ
นั่นดีเอ๊ะทำไงดีอ่ะฮะ
อะ ฉันรู้นะเจ้าชายกล้วยหอม
อ่ะอ๋อ
เจ้าชายทำให้เจ้าหญิงนิทราตื่นได้โดยการจุมพิษเธอไงล่ะ
ยุย
จุมพิษ
เอาเลย
เฮ้ยจุมพิษหรอ
อ๋อ เออฉันทำเอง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 จูจุ๊บจูจุ๊บจูจุ๊บ อืมอ่า
โอ้ฉันฝันแปลกจังเลย
อืมอุ้ยฟื้นละฟื้นละอ๋อ
อื มฉันฝันว่าฉันเป็นเจ้าหญิงในปราสาท
เหรอ
แล้วก็มีมงกุฎอยู่บนหัวด้วยนะ ฝันแปลกจังเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้จริงๆด้วย
เออ
ฉันคือเจ้าหญิง
เซอร์ไพ
เซอร์ไพ
เซอร์ไพร
ร
รส์
ส์กล้วยหอม
ส์ เจ้าชายกล้วยหอม
เจ้าชายกล้วยหอม
และฉันก็ราชินีลูลู่
ทรงพระเจริญเจ้าหญิงเอมี
ทรงพระเจริญเจ้าหญิงเอมี
โอ้
่
โอ้ยช่างคิดกันจริงๆเลยเป็นเซอร์ไพรส์ที่วิเศษที่สุดเลยมีอะไรสำหรับอาหารเช้าบ้างล่ะฮะ
เสด็จเถอะพะยะค่ะ
อ่ะอาอาหารเช้า
เออฉันหมายถึงอาหารกลางวันนะ
อ่า
เฮ้ย
ใช่แล้วเรามีอาหารอร่อยเต็มไปหมดเลยเจ้าชายบีหนึ่งเนาะ
เจ้าหญิงอยากจะรับเยลลี่ทะเลสีเหลืองเลยไหมพะยะค่ะ
หรือว่าบางทีเจ้าหญิงอาจจะเสวยเค้กน้ำผึ้งชายหาดมากกว่านะ
โอ้ขอบขอบพระทัยเจ้าชายกล้วยหอม
อาหารตำรับชาววังเหมาะกับเจ้าหญิงจริงๆ
ไม่เป็นไรองค์หญิง
เอมี่รู้สึกดีใจที่ตื่นขึ้นมาทันเวลาได้สนุกสนานกันค่ะ
เรื่องราววุ่นๆของกล้วยหอมจอมซนยังมีอีกมากนะครับติดตามชมตอนต่อไปให้ได้ สำหรับวันนี้ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูสักนิดว่าดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับสวัสดีครับคุณหนู